สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องโดยพระวจนะของพระเจ้าพระพร On The Day วันนี้ให้พระวจนะเพื่อจะนำชีวิตของเราเพื่อจะเป็นกำลังเป็นที่หนุนใจเราทุกๆวันนะครับวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ19 1ยอห์นบทที่4ข้อ19พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวกับเราสั้นๆนะครับบอกว่า เราทั้งหลายรัก ก็เพราะพระองค์รักเราก่อน สั้นๆแค่นี้ครับ เราทั้งหลายรัก ก็เพราะพระองค์รักเราก่อน ขอบคุณพระเจ้าครับพระวจนะของพระเจ้ายืนยันบอกกับเราชัดเจนครับความรักเป็นของพระเจ้า และความรักพระเจ้าก็ให้กับเรา และความรักนั้นพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เราให้คนอื่นด้วย พระองค์เลยทำให้เราเห็นก่อน เริ่มต้นว่าไงครับ เราทั้งหลายรัก ก็เพราะ พระองค์รักเราก่อน ที่เรารักคนอื่นได้เพราะเราได้รับความรักมาจากพระเจ้า เราจะรักคนอื่นได้ความรักของพระเจ้าจะต้องอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าความรักของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราก็จะรักคนอื่นได้ด้วย นี่คือสัจธรรมที่1ยอห์นได้บอกกับเราเอาไว้แล้วก็ให้กำลังกับเราครับ1ยอห์นบทที่4ข้อ19ที่เรารักคนอื่นได้เพราะพระเจ้ารักเราก่อน ถ้าพระเจ้ารักเราแล้ว เราก็รักคนอื่นต่อไป นี่คือน้ำพระทัยและพระประสงค์ขององค์ผู้เป็นเจ้าที่ปรารถนาจะให้เรามีความรักและความรักนี้พระเจ้าได้ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วเริ่มต้นกับเราแล้ว ขอวันนี้พระพร On The Day วันนี้จะเป็นพระพรในชีวิตของเราที่เราจะได้รับความรักจากพระเจ้าอย่างเต็มล้น อย่างมากมาย และเมื่อความรักของพระเจ้าเต็มล้นและมากมายในชีวิตของเราแล้วมันก็จะไหลไปสู่คนอื่นมันก็จะไปสู่ผู้อื่นได้อย่างมากมายเช่นกัน เพราะความรักที่พระเจ้าให้เป็นความรักนิรันดร์และเป็นความรักมั่นคง ผู้เขียน1ยอห์นเลยย้ำบอกกับเราอย่างชัดเลยครับ ที่เราทั้งหลายรักคนอื่นได้ เพราะว่าพระเจ้า รักเราก่อน ถ้าพระเจ้ารักเราแล้ว สิ่งที่เราจะทำได้ต่อไปคือเราต้องรักผู้อื่นด้วย รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดแล้ว ต้องรักเพื่อนบ้านเหมือน รักตัวเอง นี่คือคำสอนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและให้พระพร On the Day วันนี้ในเช้าวันนี้เป็นพระพรที่จะให้กำลังหนุนใจ และเชื่อแน่ว่าความรักนั้นจะเป็นความรักนิรันดร์และเป็นความรักที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราและพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เราแบ่งให้กับคนอื่นด้วย ขอความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นพระพร On the Day กับเราในวันนี้และทุกๆวันด้วย ขอพระเจ้าอวยพรครับ